วันนี้
ปลา
มาเบิ่งกับข้าวครับมื้อนี้ครับ มีเมนูหยังมื้อนี้ที่
ปลาทับทิมนึ่งกับปลาช่อนด้วย
นี่ครับผมผักเต็มเลยครับผม กำลังนึ่งปลา มีแต่ผักเต็มเลยครับกับปลาทับทิมหนึ่งครับ
ผัดน้ำมันหอยใส่ปลาทับทิมคือกัน
อ๋อ
เป็น
อันนี้ดอกหอมผักดอกหอมครับ
ปลาใช่ปลาทอด ปลาทอด
ผู้ใดกินข้าวครับมื้อนี้มากินข้าวนำกันเลยครับผม
อืม
นี่เมนูกินข้าวเฮา น่ากินนะครับผม ให้เบิ่งบรรยากาศยามเช้า พูด คุณแม่
แบกไม่กวาดอีกแล้ว
เฮ็ดทำความสะอาดอีกแล้วครับ หยุดบ่ได้ดอก
หยุดบ่ได้
หยุดบ่ได้
หยุดบ่ได้อีหลี
หยุดบ่ได้อีดีกำลังได้เตามาใหม่นี่ครับมื้อน่ะลายกระดอกกระเดียโอ้โห
หลายกระดอกกระเดี่ย
อยู่หลังบ้านยังบ่ได้นับเลยนี่ครับเตา มาทำความสะอาด รดน้ำมะเขือยัง
เดี๋ยวแล้ว รถแล้ว เรียบร้อย แตกแล้วเอาออกอันนี้
โอ้จะจัดเลยเตามาใหม่ครับกำลังจะเปลี่ยนเตา อันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับนี่ปลาร้ากับปุ๊บปลาร้าเฮา3 อันเลยครับ บ่ต้องหมดบ่มีทางหมดมีแต่เติมเลยครับ ขาดบ่ได้เด้กินข้าวกับปลาร้า
รับอยู่บนปลา
กำลังฟักปลาร้าแม่นบ่ครับไปเบิ่งกัน
ตำแจ่วปลาหนึ่งครับ
ตำแจ่วปลาหนึ่ง
ค่ะ เดี๋ยวสิมีใส่ปลาร้านำตอน นี่ ตอนปลาร้านะ ค่ะ
โอ้เมนูแจ่ว
มีแจ่วเดี๋ยวแล้วค่อยมาทายไหมได้ครับ
อันนี้ตำครับ <laughs>
มันเป็นหนาเป็นตากันนะครับ
วันนี้วันหยุด
ของแม่ครัว
ของแม่ครัววันนี้แม่ครัวหยุดนะครับไม่ได้ไปทำงาน
ครัวก็
ย่างมันก็ทิมซื่อๆเนาะ
ไปนั่งได้อยู่แม่ ขาดหมดแล้วเนาะอันนั้นเนาะ แนวล่างเขาแม่นบ่น่ะ
ไปเอาเตาบ่
ฮะ
เอาไป
ไปเอาเตา เดี๋ยวก่อนเย็บก่อน
เราต้องมาถ่ายคนดังครับ ลุงพลก็ลุงพลเถอะ เจอยายมูลแล้วก็
ไป
ถ่ายต้องมาถ่ายติดตามคนดังครับ เบิ่งบรรยากาศยามเช้า
ไปเบิ่งไง
เบิ่งบรรยากาศยามเช้าแต่ว่าบ่ทันได้ถ่าย
ถ่ายหลาย
หลังบ้านเด้อครับหลังบ้านนี่กำลังขึ้น
ถ่ายหลาย
อันนี้ ดอกเหลืองๆสวยๆงามๆ ถ่ายยาม บรรยากาศให้เบิ่งครับยามเช้าครับ ข้างบ้านข้างหัวเขาก็จะมี กระทงกฐินคือเก่าแหละครับ
ย่างใส่กรอบได้บ่
กำลังรดน้ำ กำลังรดน้ำครับ มันบ่ทันมีฝนเลยครับช่วงนี้ ฝนบ่ตกให้เลยเฮาก็ต้องซอย นี่แหละครับต้นมะเขือต้นใหญ่เฮาให้ได้เก็บ
มาไหวก็เฮ็ด
หน่วยมันไปต้มแล้วครับ
ย่างกินอยู่
ก็ทยอยออกมาอีก
เฮ็ดเป็นอยู่ ตื่นหมูมาก
ใส่มาก
ยัดเอา เฮ็ดกินได้อยู่
บรรยากาศยามเช้าเฮ็ดข้าวกับคงกับข้าวกินครับ
สิลงใส่หม้อ จังเนี่ย
ระวังเด้อ
บอกเอาไว้ใส่ทาน ฝันเอาไปใส่ทาน นี่อยู่แล้วอันนี้
แจ่วกินกับนึ่งปลาครับ ต้องเฮาขายบ่ได้เลยเฮาต้องใส่ปลาร้าลงนำ
ใช่
เป็นตอนเลยครับผม
มันจะได้ฉีกไง นี่
โอ้สุดยอดเลยครับ
เค็มหลายๆเขาค่อยๆใส่ <laughs> ใส่มากเค็ม โอ้โหกดยังไงอะ กดไม่ได้
แขวนแขวนเอายาเนี่ย แขวนในเครื่องเนี่ย
คุณแม่ชอบกินรสแบบไหนครับ คุณน้องเป็นแบบปลาร้าปลาร้าแบบไม่เปรี้ยวจัดเนาะ แบบนัวๆแบบแจ่วอีสานเนาะแบบนั้นไหม
อ่า
นัวๆมีหวานนิดๆเดี๋ยวน้ำตาลมันจะบละลายเดี๋ยวเราก็ต้องแตะชิมไปเรื่อยก่อน เพื่อรู้รสชาติ
อะไรครับยายมูลจมอะไรว่ารวยรวยอะไรครับ
โดนแท้ๆปันไดสิรวยกับเขา
พูดโอ้ย เอ้ย
แฟน FC ก็บ่ส่งเงินมาให้ใช้เนาะ
<laughs> พูดไปเรื่อยนะเรา เมื่อวานนี้ จ้อบ่เขาเลยโอ้ย
ฮะ
หาน้อยเฮากับจ้อบ่เขาเลยครับ เดี๋ยวค่อย
ครับ
ฝากไปก่อน มาครับชิมมึงก่อน ซิมมึงก่อนว่า
เป็นรสไหนวะ
โอ้แซ่บแล้ว
โอ้
แซ่บแล้ว
สุดยอดแล้วบอก
อันนี้ได้เมนูแจ่ว กับหนึ่งผักด้วยครับกับ นี่เมนูหยังผัดผักเนาะ ผัดผัก
ผัดน้ำมันหอยใส่ปลาทับทิมทอด
ผัด จ้า โอ้ทอดตาออกมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วครับผม โอเคนะ เป็นตาแซ่บมาก
รถมากอะ ผัก หนึ่งปลา มาไหมมากินนำกันไหม
มันเต็มติ เอาละครับผมมา สวัสดีครับมากินข้าวกันครับผม กินข้าวเช้ากัน
ข้าวเหนียวไว้หั่นล่ะ
นี่ข้าวเหนียวครับติ้มกะทิครับผม ไปกินกันกินกันเลยครับมีเมนูที่เฮาทายให้เบิ่งเมื่อกี้นี้ครับ กล่องสั้นหน่อยนึง กินข้าวกันครับผม ตำปลาร้ามื้อเช้านี้ครับ มีตอนน้ำเดิน อร่อย คุณหญิงอย่าจิ้มให้หนัง อย่าง <laughs> กล่องมันกัน มากินแพ็คคู่คือเก่าแล้วครับ แพ็คคู่ กินข้าวเช้ากันครับ
ไปซื้อของเหรอ
ปลา
ทิ้งไว้กันตัวอย่าง
น่ากินจัง
น่ากินมาก มันซ้ำ <laughs> ในจุ
ยางหัวบ่
บ่นั่นแหละ
เสียงดังเขาคลิปเลย ถ่ายคลิปเขา คือ
มันมีร่มมั้ย อยู่ในสายอยู่ในช้อนมีร่มมั้ย สายซุกเข้าไปเลย
ไม่ต้องเปิดดูดิ
เมื่อเปิดเครื่อง ร่มมีมั้ง
มีแตงต้มนะแม่ค่ะ
ร่มเลย เออ กดหัวลงไปว่า
กินอย่างเดียวมันแซ่บ
เออ
ทอดปลาช่อนนั่นด้วยน่ะ ปลาช่อนนึ่ง
อันนี้แซ่บครับ
มีปลาร้านะ
ปลาร้า
ใส่ปลา
ปลาร้าเป็นตัว ด้วยเข้าไป ดอกหอม ต้ม ปลาทับทิมหนึ่งครับ มันหวาน เนื้อใสๆ
เราไปร้านแซ่บเนาะ
ฮะ
เราไปร้านแซ่บ เหลือจักนาที
<laughs> ผักหลาย ผักต้ม
อืม
ผักหนึ่งกินกับ ปลาทับทิมนี่ครับ แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้าเฮาสุดยอด
ผัดใส่ ปลาบน ผัด
ผัดใส่ปลาทอด เมนูผัก ระวังกะ
เอารองเท้าคู่นี้ผู้ใดแปลมาใส่ไว้นี่ มีแต่คนเอารองเท้ามาทิ้งไว้เอ้ย รองเท้ามาอยู่เดียวนี่
ครับ น้องเฮา
มีคนขี่เรามาอยู่บ่ รองเท้าไว้นี่
ของแม่แหละ ไม่รู้ นี่แม่ใส่มาจากไหน
แตงต้ม
ไปไหนมาใส่เสื้อหรือเปล่า
กินเบิด อิ่มไป
อิ่มเหรอ
สุดยอด ปลาร้าแซ่บครับ
บังไม่ใช่หรอ
อิ่มแล้ว แซ่บ
เอาข้าวเหนียวแม่จักคำเด้อ
อืม
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วปลาปนดู
แซ่บครับ แซ่บคือเก่า อิ่มแล้วครับผม
ว่าในบ้าน
เอากะมาส่งเมนูเช้าครับฝากเป็นกำลังใจครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆโอ้ย